เรื่องมโนเยอะแล้วเช้านี้เอาเรื่องจริงมากดีกว่าผมเห็นตัวเลขของรายได้ของผู้ที่เป็นขอทานที่ดูไบแล้วมันตกใจมาก
ใช่จริงๆ
มันเป็นเลขที่แบบเฮ้ยยังบอกทีมงานว่า 80,000 กว่าบาทเลยเหรอ
จริง แล้วไม่มีสรรพากรเรียกด้วยนะ
ออนเล่าเสออนเล่าออนเล่าออนเล่าสนุก
ขอทานที่ดูไบ เอ๊ะ
ให้พี่อ้นเล่าสนุก
ออนเล่าสนุกแล้ว
สรรพากรไม่ยุ่งด้วยวันละนะนี่ไม่ใช่เดือนละนะคะ
อ่ะ
อืม
ได้รายได้วันละ 85,000 บาทสำหรับขอทานที่ดูไบอยากจะแลกไมค์ไปเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ <laughs> คิดดูว่าวันละ 85,000 คูณก็ไปได้เดือนละ 2,590,000 บาท แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นรายได้ที่เยอะกว่า CEO อีก
จริงโอ้โหเยอะมากนะวันละ
นึกออกมา
85,000 เนี่ย
แต่พอรายได้ขนาดนี้ปั๊บสะเทือนถึงวงการ CEO ก็เลยจับกวาดล้างตอนนี้เก็บหมดแล้วนะ ไม่มีแล้วอยู่ที่ขอ่ทานแทบไม่มีแล้ว
ใช คือต้องบอกว่าถ้าใครที่แบบโอ้โหเห็นว่ารายได้ดีมากแล้วมี plan ว่าอยากที่จะไปเพื่อไปทำอาชีพนี้นะคะไม่ต้องแล้วค่ะเพราะเขาเริ่มจับแล้วนะคะแล้วก็รัฐบาลเนี่ยคือต้องบอกว่าในช่วง3เดือนแรกของปีนี้จับได้ไปแล้วนะคะ59คน
ครับ
และส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนแบบต่างถิ่นนะคะต่างถิ่นที่เข้ามาทำวีซ่าธุรกิจหรือวีซ่าท่องเที่ยวคือถ้าเกิดว่าเราทำวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยจะสามารถเข้ามาอยู่ได้3เดือน
ค่ะ
คนพวกนี้ก็จะเข้าไป3เดือนแล้วก็หาเงินก้อนโตกลับบ้านนะคะเฉลี่ยเดือนละ 2,590,000 บาท
อือหือ
3 เดือนก็ประมาณ 7,700,000 บาทถือว่าโอ้โห
โอ้ตายตายตาย
นะใครได้
ไป3 เดือนได้ 7 ล้านอ่ะ
ยินขนาดนี้ก็ต้องหูผึ่งตาวาว
ล่าสุดนี้นะฮะก็สามารถจะจับได้นะครับผม
ครับ ครับ
ถึง10คนเลยนะครับเป็นคนไทยนะฮะก็เลยไปเช็คมานะครับผม
ฮะ ว่า
ทั้ง10คนนี้นะฮะเป็นทีมงานของพี่วู้ดดี้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
คุณ
ซึ่งไป
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
อันนี้เราจะพูดเรื่องจริงกันไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็น่าคิดนะครับว่าคุณนั้นจ่ายเงินเดือนทีมงานยังไงนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่แต่งเรื่อง
เดือนละ 2 ล้านผมว่าตัวเลขอาจจะโอเวอร์ไปนิดหนึ่ง
ใช่ไหม
เยอะมากเลยนะ
วู้ดดี้ว่าข่าวอาจจะบิดเบือนไปนิดหนึ่งหรืออาจจะเยอะมากนะไม่น่าจะขนาดนั้นแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่ากระบวนการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแปลว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเลยดูไบเนี่ยเท่าที่เราไปตอนนั้นมันน้อยมากตัก แต่ล่าสุดอยู่ดีมันพุบขึ้นมา
ครับพี่
เพราะอะไรรู้ไหม
มันพุบขึ้นมา
เพราะอะไรเขาทำเป็นครอบครัวคือเขาจะผัดสับเปลี่ยนกันสมมุติว่าเราไปด้วยกัน4คนเราก็จะโอเคคนนี้3เดือนคนนี้3เดือนคนนี้3
นักท่องเที่ยว
เอา rotate ไป
เดือน3 เดือน rotate ไปเรื่อยๆบางทีอาจจะโอเคเข้าไปทีละ 3-4 คนแล้วก็
กลับออกมา
rotate ไปอีก 3-4 คนอย่างเงี้ยมันเลยได้เงินเยอะนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มจับกันแล้วนะคะแล้วก็เดือนที่เป็นเดือนรอมฎอนเขาจับได้197คนเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเริ่มกวาดล้างแล้วเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะไปทำธุรกิจนี้นะคะก็ไม่ไหวแล้วโดนจับแล้ว
ครับ อาจจะเป็นเพราะบางทีนักท่องเที่ยวเงินหนาด้วยไงหรือว่าคนที่อยู่ที่นั่นเงินหนาก็ยอม
นะ
เขารวยใช่ไหม
เปย์ น่าจะเป็นการให้เงินขอทานที่เยอะที่สุดในโลกมูลค่าของเงินแล้วก็คนมีเงินหนาตึบไง
โอ้จริงเวลาเขาให้ทีนะไม่ได้เหมือนบ้านเรานะไม่ได้คงไม่ได้
มันน่าสงสารเลยรู้ไหมมันน่าสงสารคนที่เป็นขอทานจริงๆอ่ะอย่างเช่นในบ้านเราเวลาเราเดินไปตรงท้องถนนเนี่ยเวลาเราเจอขอทานมันเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ้า
ปิดเบรกไม่ได้พี่แป๊บนึง คุยสนุกอยู่พี่แป๊บนึง
ตกลงคุณเป็นขอทานจริงหรือขอทานปลอมถูกป่ะแล้วถ้าเกิดคุณเดินไปปุ๊บเอ้า
เดี๋ยว ใช่
คุณไม่ให้แต่ปรากฏกลายเป็นขอทานจริงขึ้นมาอันเนี้ย
นี่ไง
น่าสงสารมากเลย
ค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ Real Time กดนี่เลยค่ะ Subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย